สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับ วันนี้กายจะพามารีวิวเจอกันดิเป็น Mu-x หนึ่งจุดเก้า Active ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งจะเป็นราคาแค่ไม่ได้บวกค่าสีซี่เข้าไป ถ้าขาวมุกจะเพิ่ม เจ็ดพัน คันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเลย ซึ่งชุดแต่งรอบคันมีพร้อมแน่นอน นี่ดูจากข้างหน้าได้เลยว่าเต็มคัน อ่า ดูข้างหน้าเริ่มแรกเลย ตัวนี้คือไฟของตัวเดิมเดิมๆเข้ามาเลยนะ นี่ แต่ตัวนี้เตสเกิร์ตมาเพิ่ม ตัวนี้จะเป็นของคาโต้เอ็มเพลอร์ตัวนี้จะเป็นจุดแต่งแขนิยมมาในช่วงนี้ คือมีไฟวิ่งล้าง ซึ่งก็มีขอบตัวนี้ชุดหนึ่ง ใช่ ซึ่งก็มีเซ็นเซอร์ให้ เซ็นเซอร์ข้างหน้านี่ติดเพิ่ม เซ็นเซอร์เป็นสองจุดข้างหน้า นี่เซ็นเซอร์ แต่ครับผมซึ่งก็ขอบตรงนี้จะมีสีแดงขาดได้เห็นเลยว่าเปลี่ยนมาแน่นอน ข้างหน้านี่ใส่ไฟตัดหมอกให้อีก อันหนึ่งอัน ได้เหมือนตัวท็อปไปเลย คันนี้เหมือนตัวท็อป เหมือนเลยแหละ นี่ส่วนล้อ ล้อจะเป็นล้อตัวนี้นะ ลูกค้าเหลือเองเลยว่าอยากได้ครอบสิบแปดนิ้วเหลือเอาเว็บให้มันสีดำแดงอะ นี่แหละ ตัวนี้เลยแนะนำไป พร้อมกับยางเลนโซ่สองหกห้าหกสิบ ส่งยอดนิยมเลย ที่ก็มีคิวล้อให้ คิวล้อสวยๆเลยให้มันเข้ากับล้อกับรถ นี่มาดูจุดเด่นเลย กระจกกระจกแบบตัวท็อป คือพับไฟฟ้าทุกอย่างเหมือนตัวท็อปเลย แต่ว่าดีตรงที่ได้กล้องสามร้อยหกสิบเพิ่มเข้าไป คันนี้ลูกค้าใส่เพิ่มนะครับ นี่ ส่วนฟิล์มตัวนี้ให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลย คันนี้ฟิล์มนี่จะมีรับประกันให้ด้วยนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีเลยแหละ ซึ่งก็คิวกันซาดพร้อม เบ้ามือเปิดกันรอยกันรอยเบ้ามือเปิดพร้อมเลยนะ เป็นสีดำด้าน นี่ได้เข้ากับสีกราฟล้างเข้าไป ดำแดง ซึ่งก็มีชิ้นบันไดข้างนี้ด้วย อีกชิ้นหนึ่งมีทับทิมแดงให้ด้วย อ่า ส่วนล้อล่าง ล้อล่างกับล้อหน้าเหมือนกันเลย ย่างเบอร์เดียวกัน แม็กตัวเดียวกัน ทุกอย่างลูกค้าสามารถเลือกได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างล่าง มาดูข้างล่างของตัวรถ ข้างล่างก็งามไม่แพ้ข้างหน้าหรอก นี่ข้างล่างมีสปอยเลอร์ดำ ไฮนี่สปอยเลอร์ดำ คาดเอว คาดเอวมีไฟ มีโลโก้เอ็มเพลเลอร์พร้อม ซึ่งก็มีชิ้นล้างนี้ ซึ่งก็มีสเกอร์ชิ้นล้างอีกอันหนึ่งแล้ว เป็นทอเลี่ยม ถ้าพูดวันนี้ ของแต่งมายิ่งแต่นี่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ ติดติดเพิ่ม ลูกค้าบอกเอาเว็บเพิ่มให้หมดเนี่ย พร้อมพร้อมเลย นี่ ฝาถ่ายไฟฟ้าแล้ว ติดเพิ่ม ส่วนข้องทุกอย่างเราคืนลูกค้าครบหมดนะครับ นี่ข้างล่างนี่ก็มีพรมให้นะพรมยาวมาถึงข้างล่างนี่เลย นี่ ดาเดิมมันไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า นี่มี นะ ถ้าตัว Active จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ มาดูได้เลยเดี๋ยวพาไปดูข้างในรถ ข้างในรถก็งามแล้วแหละ นี่ ภายในรถ เป็นเบาะนั่งโลคาเหลือเลยว่าเบาะนั่งเอาสีดำนะครับน้อง นี่กายก็เลยจัดเบาะนั่งสีดำไว้ให้ พร้อมพรม ยาวตั้งแต่ข้างหน้าอย่างข้างล่างเลยนี่แหละ กันสะอาดแน่นอนรถ ดูแลง่ายใช้งานง่าย นี่แหละขอไปแบบจบๆนี่เดี๋ยวให้ดูตำแหน่งคนครับพร้อมให้ดูจอสามร้อยหกสิบไปเลย จอสามร้อยหกสิบก็คือกล้องสามร้อยหกสิบรอบคันนะครับนี่เป็นจอเก้านิ้วจะเดิมเป็นจอเจ็ดนิ้ว กลายเปลี่ยนเป็นจอเก้านิ้วซึ่งก็ทำ push start ได้กัน โลคาวว่าอยากได้เป็น push start แบบตัวท็อป จัด push start ไป ใช่ครับนี่พอหมดภายในดูดีเลย ล่อไปเลยโอเค สำหรับโลคาท่านในถ้าสนใจรถจะเป็น Mu-X จะเป็นกระบะสามารถทักใกล้มาคุยได้เลยใกล้จะทิ้งการติดต่อใกล้ไว้ข้างหลังหรือว่าถ่ายคลิป อยากดูลุ้นในคอมเมนต์มาได้เลยได้ใกล้ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้กายหน่อยอยากดูลุ้นในคอมเมนต์มาได้เลยนะกายวันนี้กายพอแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย